สวัสดีครับ พวกเราทีมที่กลุ่มมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีสมาชิกทีมดังต่อไปนี้ ผมนายเดโชชัยเนชัย รหัส 630610520
สวัสดีครับผมเจริญประสงค์รหัส 630610463นักศึกษาชั้นปีที่1ครับ
ครับ ผมนายรวิทย์ตั้งชีวโรจน์รหัส 630610518นักศึกษาชั้นปีที่1ครับ
ครับ ผมนายปรมัตถ์จันทการครับ รหัส 600610560 ครับ
ผมนายพงศธร คมครับ รหัสนักศึกษา 600610568 ครับ
ผมนายณภัทร ปัญญาจงเลิศ รหัส 600610505 ครับ
ผมนายสรวิทย์แสงสุโภรหัส 600610638 อยู่เรียนอยู่ชั้นปีที่ 4 ครับ
ผมนายวงศธรสนธนะ รหัส 600610608 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกนกพรศิวนะค่ะ รหัส 600610462 ค่ะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพีระดล สุริยธง นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา สาขาวิชาพืชไร่ คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
สวัสดีครับ ผมเกิดเกียรติปัญญาล่าครับ นักศึกษาชั้นบัณฑิตศึกษา คณะเกษตรศาสตร์ สาขาวิชาพืชไร่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
นะครับ ตอนนี้เราได้ทำการติดตั้งไว้เสร็จสิ้นแล้ว โดยสามารถเคลื่อนที่เดินหน้า เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย และถอยหลังได้ครับ และนอกจากนี้เรายังได้ทำการติดตั้งแขนกล เพื่อยกตัวกล้องของเราครับ ซึ่งในอนาคตเรามีแผนว่าจะต่อยอดให้สามารถควบคุมด้วยระบบอัตโนมัติได้นั่นเองครับ
ในส่วนรายงานค่าใช้จ่ายของคลิปนี้นะครับ พวกเราได้ใช้งบประมาณที่เกินงบประมาณที่ตั้งไว้รายละเอียดอยู่ในการรายงานความคืบหน้าคลิปที่แล้วนะครับ
จากรายงานความก้าวหน้าในรอบที่แล้ว ในครั้งนี้เราจะพามาดูการควบคุมหุ่นยนต์โรเวอร์อัตโนมัติของทีมเรา โดยอุปกรณ์หุ่นยนต์โรเวอร์ของเรานั้นจะประกอบด้วย 3 ส่วน คือชุดเซ็นเซอร์ตรวจสอบอุปสรรค คอมพิวเตอร์สำหรับควบคุมหุ่นยนต์ และเซ็นเซอร์ตรวจสอบฟีโนไทป์ของต้นข้าว ในการบังคับหุ่นยนต์โรเวอร์ของทีมเรา สามารถทำได้อยู่ 2 แบบด้วยกัน นั่นก็คือแบบ manual ที่จะใช้วิทยุบังคับ และแบบอัตโนมัติที่จะใช้คอมพิวเตอร์ในการควบคุมผ่านทางภาคพื้นดิน ในส่วนของคอมพิวเตอร์ภาคพื้นดิน เราจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า QGround Control ในการควบคุม ซึ่งตัวโปรแกรมจะสามารถใช้ในการดูสถานะของโรเวอร์ได้ เช่น การดูจุดหมายของเส้นทางในการเคลื่อนที่ การเชื่อมต่อของอุปกรณ์ หรือแม้แต่การดูภาพผ่านกล้องหน้ารถของตัวหุ่นยนต์ นอกจากนี้เราจะใช้การสื่อสารกับโรเวอร์ด้วยระบบอินเทอร์เน็ต ผ่านเครือข่ายโทรศัพท์ระยะไกลหรือ 4G ในการสั่งการของหุ่นยนต์ให้เคลื่อนที่
คอมพิวเตอร์ที่ควบคุมรถ เราได้ใช้ NVIDIA Jetson Nano เป็นตัวประมวลผลโดยมีหน้าที่หลักคือ วิเคราะห์ภาพถ่ายต้นข้าวจากเซ็นเซอร์ตรวจฟีโนไทป์ ควบคุมความเร็วและทิศทางของตัวรถ และสุดท้าย หลบหลีกสิ่งกีดขวาง โดยใช้ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ตรวจสอบอุปสรรค เซ็นเซอร์ตรวจฟีโนไทป์ต้นข้าว จะมีอุปกรณ์ที่ติดตั้งร่วมด้วย 2 อย่าง คือ แขนกลแบบสไลดิ้ง จะมีหน้าที่ปรับระดับสูงต่ำได้ และกล้องหรือที่เรียกว่า Set Camera จะมีหน้าที่บันทึกภาพ RGB และความลึกของพุ่มต้นข้าวได้ เมื่อประกอบรวมกันทำให้เราสามารถเก็บข้อมูลได้ทั้งภาพจากมุมสูงและมุมต่ำตามความเหมาะสม เซ็นเซอร์ตรวจจับอุปสรรค จะมี 3 อุปกรณ์ย่อยที่ใช้ทำงานร่วมกันคือ 1. เซ็นเซอร์เรดาร์โฮกุโย ที่สามารถวัดระยะได้สูงสุด 4 เมตร 2. กล้อง RealSense จะให้ข้อมูลภาพ RGB และมิติความลึกของภาพ จากนั้นข้อมูลจากอุปกรณ์ทั้งสอง จะประมวลผลผ่านตัวบอร์ด Raspberry Pi ซึ่งทำหน้าที่ส่งข้อมูลให้คอมพิวเตอร์ไปควบคุมตัวหุ่นยนต์โรเวอร์
ครับสำหรับการตรวจฟีโนไทป์โดย จิกกุ่งทีมจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ครับสำหรับภาพรวมของการประมวลผลรูปภาพต้นข้าวนะครับ ก็จะแสดงดังรูปที่เห็นเลยนะครับ ครับสำหรับการวัดขนาดต้นข้าวนะครับ ก็จะมีการวัดความสูง แล้วก็ขนาดของกอต้นข้าวที่อยู่ด้านหน้า ซึ่งใกล้กับกล้องถ่ายรูปมากที่สุดนะครับ ซึ่งก่อนวัดขนาดต้นข้าวต้องแยกต้นข้าวที่อยู่ด้านหน้าออกจากพื้นหลัง ซึ่งอาจจะเป็นต้นข้าวต้นอื่น หรือว่าวัตถุชิ้นอื่นนะครับ ซึ่งในทีมของเรานั้นมีแนวความคิดในการแยกภาพต้นข้าวนี้ โดยการทำ Semantic Segmentation ด้วยวิธีการ Deep Learning นะครับ ครับสำหรับโมเดลและซอฟต์แวร์ที่ใช้สำหรับทำ Semantic Segmentation นะครับ ทีมเราจะเลือกใช้ PyTorch ซึ่งเป็น framework ซอฟต์แวร์สำหรับ Deep Learning นะครับ โดยใน Torch Version ซึ่งเป็นโปรแกรมแยกของ PyTorch อีกที จะมีโมเดลสำเร็จรูปมาให้เลือกใช้อยู่ 2 โมเดลคือ DeepLab เวอร์ชัน3 FCN นะครับ โดยทีมเรานั้นได้เลือก DeepLab เวอร์ชัน3 เนื่องจากมีตัวอย่างสาธิตวิธีการใช้งานและการใช้ทำ segmentation จาก Custom Dataset นะครับ ครับสำหรับแนวทางการเทรนโมเดล DeepLab เวอร์ชัน3 นะครับ เนื่องจากภาพข้อมูลที่นำมาใช้ใน DeepLab เวอร์ชัน3 นั้นจะต้องเป็นภาพที่มี 3 Channel ซึ่งปกติคือช่อง Red Green Blue ของภาพ RGB นะครับ แต่ข้อมูลที่ทีมได้จากกล้อง ZED Camera นะครับ มีอยู่ 4 Channel คือ Red Green Blue แล้วก็ Depth นะครับ ทีมต้องทำการทดลองเลือก 3 Channel จาก 4 Channel นี้มาเทรนโมเดลนะครับ โดยหนึ่งแนวทางที่ต้องทำการทดลองคือการลดขนาดภาพ หรือข้อมูลที่ได้จากกล้อง ZED นะครับ เพื่อให้สามารถประมวลผลได้ในเวลาที่เหมาะสม แนวทางในการทดลองก็คือแบ่งภาพใหญ่เป็นภาพย่อย แล้วก็ 2 นะครับทำการ resize ขนาดให้เล็กลง ครับ นี่คือตัวอย่างการทดลองเลือก 3 Channel จากข้อมูล 4 Channel นะครับ ซึ่งข้อมูลจากกล้อง ZED นั้นก็จะมี 4 Channel คือ Red Green Blue แล้วก็ Depth ซึ่งเราจะต้องทำการทดลองเลือกมา 3 Channel นะครับ ดังภาพที่แสดงเลย ครับ นี่คือตัวอย่างการแบ่งรูปใหญ่ให้เป็นรูปย่อยนะครับ ของรูปต้นข้าว ครับสำหรับการลดขนาดรูปภาพนะครับ ก็จะทำการลดขนาดรูปภาพต้นข้าวดังตัวอย่างที่แสดงเลยนะครับ